เป็นคนที่พิมพ์ดีดเราต้องตัด e ออกแล้วถึงเติม ist แต่เวลาเราวิเคราะห์นะกลับมาวิเคราะห์ปั๊บ เราต้องเอารูปคำศัพท์เดิมมา เพราะฉะนั้น type จึงต้องเติม e ด้วย type type นะ เติม ist typist นะ ต่อไป enjoy enjoy ตัวไหนคะเป็น base
Enjoy ค่ะ
enjoy สามารถแยกได้อีกนะ คือ n กับอะไรคะ joy เพราะฉะนั้นอะไรคะ
Joy ค่ะ Joy
joy เป็น
Joy
joy เป็นฐาน en เป็นอะไรคะลูก เป็น prefix ed เป็น
Prefix
suffix
Suffix
โอเค ต่อไป section section เป็น sec sec เป็นอะไรคะ sect
Base
sec เป็น base
Base
ส่วน ion เป็น suffix
Suffix
ทันไหม
ทันค่ะ
ต่อไป refuse refuse ตัวไหนเป็น base คะคำนี้
Fill ค่ะ
fill ตัวที่มาเติมข้างหน้าคือ re re เรียกว่า prefix s เป็น
Prefix Suffix
suffix ต่อไป telephone ตัวไหนเป็น base คะ
Phone ค่ะ
phone นะคะ ตัวไหนเป็น แล้ว tele เป็นอะไรคะลูก
Prefix
เป็น prefix ถูกต้อง portable ตัวไหนเป็น base คะ
Port
port นะคะ ตัวไหนเป็น suffix คะ able
Able
ต่อไป perception perception เนี่ยแยกได้เป็น 3 ส่วนนะคะ per ตัวนี้มีความหมายนะ แต่เมื่อกี้ person นั้นไม่สามารถแยกได้นะคะ คนละรากศัพท์กัน perception แยกได้เป็น 3 ความหมาย ตัวคำว่า cep หมายถึงรู้สึกนะแต่นี้แยกได้ว่าเป็นตัวไหนเป็น base คะลูก cep
Save
cep per เป็นอะไรคะ เป็น prefix ส่วน ion เป็น tion เป็น
Suffix
เป็น suffix นะโอเค มีคำถามไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ ทีนี้ถ้าออกข้อสอบแบบนี้ทำได้ไหม แบบเหมือนในแบบฝึกหัดเนี่ยทำได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้โอเค <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้ เป็นอันว่านะคะ เราภาษาศาสตร์ เดี๋ยวครูตารางสอบปกติแล้วมันจะเป็นวันที่ 27 ก็คือสัปดาห์หน้านะคะลูกนะ 9 โมงถึง 11 โมง เดี๋ยวครู confirm อีกทีหนึ่งนะคะว่าระบบเขาจะยังไงนะคะ เราจะสอบ online กันนะคะ เดี๋ยวครูจะ confirm ในนั้นอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในเรื่องของการเตรียมสอบนะคะครูขอให้นักศึกษาเนี่ยครูจะทำเป็น multiple choice ทั้งหมดนะ multiple choice ทั้งหมด ทีนี้ บทที่นักศึกษาต้องเตรียมสอบนะคะลูกก็คือบทที่ 1 ด้วยนะคะ บทที่ 1 ก็คือคลิปไอแนวคิดพื้นฐานทางด้านภาษาศาสตร์ แล้วมีบทที่ 2 นิดนึงค่ะ มีนิดนึงในเรื่องของศึกษาเสียงนะคะ นิดนึง แล้วก็เนี่ยค่ะบทที่ 5 นะ บทที่ 5 ก็จะมีลักษณะเป็นในเชิงทฤษฎีด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะถามแบบนี้ค่ะ how many morphemes นะ ให้นักศึกษาลองฝึกแยกดูนะคะ แต่เป็น multiple choice นะคะ เฉพาะหน่วยคำนะคะ คำไม่สอบนะคำไม่สอบ ในบทที่ 5 จะมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องหน่วยคำนะคะ ก็อย่าฝากไว้ว่าให้นักศึกษาเนี่ยไปดูด้วยว่าในแต่ละทำความเข้าใจในเรื่องของคำศัพท์ด้วย inflectional suffix อะไรพวกนั้นนะคะ ให้เข้าใจเนื้อหาของมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปของภาษาศาสตร์เนี่ยนะคะ เนื้อหาที่จะสอบคืออยู่ในบทที่ 1 และบทที่ 5 เป็นหลัก อาจจะมีบทที่ 2 นิดนึงค่ะ บทที่ 2 นิดนึง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลางสัปดาห์ครูจะ confirm อีกรอบหนึ่งด้วย แล้วก็เวลาสอบแล้วก็ระบบด้วยนะคะ เพราะว่าวันอังคารนี้ค่ะ เราจะประชุมกันในเรื่องของการทำไอ้เรื่องนี้โดยเฉพาะอีกทีหนึ่งว่าเราจะวางหรือจะเราเนี่ยแต่ว่าครูจะสอบเองค่ะ ครูจะไม่เอาเข้าในของมหาวิทยาลัยให้มหาลัยจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสอบเนี่ยครูจัดการเอง แต่ว่าเดี๋ยวขอให้เป็นวันที่ 27 ก่อนแล้วกันในเบื้องต้นนะคะ ตรงนี้ มีคำถามไหมคะลูก
ไม่มีค่ะ
เป็น multiple choice ทั้งหมดนะคะ ส่วนเรื่องงานเรื่องอื่นๆ ก็ทยอยส่งมาเดี๋ยวครูจะเช็คนะคะ เช็คเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวครูแจ้งกลับแล้วกันว่าใครยังไงนะคะ ตรงนี้ โอเคนะ มีคำถามไหมคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว หิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนบ่ายโมงเราจะคุยกันนะคะ ด้วย phonetics เนาะ ยังไงครูฝากเชิญพี่อะไรนะ คุณวีระชัยเขาเข้าตรงนี้ดีไหมคะ นะ รู้จักเขาไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ